เปตานะมัตถายะ เอวังติฏฐันติ ญาตโย อะยัญจะโข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ
ภะวะตุ สัพพะมัง
คะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อิทัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง อิทัง สีละกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง อิทัง ภาวนากัมมัง นิพพานะปัจจโย ยังกิญจิ กุสลัง กะตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ อัมเหหิ กะ ปุญญัง โน อนุโมทันตุ สุณันตุ ภอนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา กาสัตตา โหนตุ สัพพะสัตตานัง สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ มาตาปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ อะญาติกา สุขิตา ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ เทวา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ อาจาริยูปัชฌายา สุขิตา ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพพะสัมปะตินัง สะมิชฌันตุ โว กาเยนะวาจา วาเจตสาวาพุทเธกุกัมมังปะกะตังมายายัง พุทโธปฏิกันตุอธิยตา กาลันตะเลสังวริตุงวาพุทเท กาเยนะวาจานะวาเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกะตังมายายังธัมโมปฏิกันตุอธิยตา กาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม กาเยนะวาจานะวาเจตสาวาสังเฆกุกัมมังปะกะตังมายายัง สังโฆปฏิกันตุอธิยตา กาลันตะเลสังวริตุงวะสังเค ต่อไปกล่าวคำลาพระนะครับ หันทธานิ มะยังพันเต ปุจฉามะ พหุกิจยามะยัง พหุกรณียา
ยะสถานิตุมเหกะรังมัญญัตถา
สาธุพันเต
สำหรับการประกอบพิธีทางศาสนาที่ภาคเช้าก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครอบครัวกาวประเสริฐครอบครัวท่องสาครอบครัวรักคง ครอบครัวจันจารุพงศ์นะครับครอบครัวบุญเริงก็ขอขอบคุณนะครับ บรรดาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีในภาคเช้านี้ตอนนี้การประกอบพิธีทางศาสนาในภาคเช้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับอาหารที่จะถวายพระสงฆ์ฉันเพลนะครับให้ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ด้วยนะครับ ท่านบรรดาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับในภาคบ่ายนั้นนะครับหลังจากที่ท่านได้รับประทานอาหารกลางวันแล้ว ร่วมพิธี แม่อุทรชมชื่นนะครับ เป็นเกียรติกับลูกๆหลานๆนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญบรรดาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพอีกครั้งหนึ่งนะครับไปร่วมพิธีประชุมเพลิงณฌาปนสถานบ้านใหม่จากที่วัดไปถึงฌาปนสถานประมาณ300 เมตรนะครับท่านสะดวกจะรถจอดไว้ที่วัดก็ได้นะครับก็เดินไปด้วยกันนะครับไม่ไกลครับไม่ไกล300 เมตรนะครับก็นี่นะ ครับจะมีทาง รถนำขบวนในความอนุเคราะห์ของท่านนายก เพชรคือวันชัยจงสุนทรมณีนะครับได้รถนำขบวนเพื่อความปลอดภัยของบรรดาแขกผู้มีเกียรติที่จะไปร่วมพิธีประชุมเพลิงนะครับต้องขอขอบคุณทางท่านนายกวันชัยจงสุนทรมณีนะครับที่ได้ อนุเคราะห์ให้รถนำขบวนเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ไปร่วมพิธีฌาปนกิจแม่อุทรชมชื่นนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงเวลาพักผ่อนนะครับของหลายๆท่านก็เรียนเชิญท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะ ขออนุญาตครับขออาจารย์มาลาพร